Talk a Bro
พูดคุยหลังดู Mask Rider Revice ตอนที่เจ็ด
อื้อหือมาถึงตอนที่เจ็ดกันแล้วครับผม Mask Rider Revice
โอ้โห เรียกว่าตอนนี้นี่ยังคงดูเดือดและขายของเล่นเก่งเหมือนเดิมสำหรับ Revice
แล้วตอนนี้ของเล่นค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่เกต
โอ้โห ในตอนนี้นี่เราไม่พูดพร่ำทำเพลง มันมาแล้ว ชีต้าเดธแมนนั่นเองศัตรูตัวใหม่ อ่าทำให้จอร์จเนี่ยต้องให้อิคิเลยแจ็คเกิลไวท์สแตมเอาไปต่อกรกับเดธแมนชีต้า
อืม อ่าศัตรูตัวใหม่มา ก็ต้องเจอสแตมอันใหม่ อืม
อ่าของเล่นใหม่กับศัตรูตัวใหม่เป็นสิ่งที่คู่กัน
อ่า
ในตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นบุคลิกที่เปลี่ยนไปของไดจินั่นเองระหว่างคาเงโร่กับไดจิตัวเขาเอง
อืม
นะถ้าเป็นคาเงโร่นี่จะกระดิกนิ้วแหละแบบมือมันอยู่ไม่สุข
เรียกได้ว่า alert นิด
นะถ้าเป็นไดถ้าเป็นไดจิก็จะแบบเสียงจะตื่นตัวตลอดเวลาอ่าอะไรแบบนี้ไปอ่าแล้วในตอนที่เจ็ดนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นแล้วฮิโรมิของเราเนี่ยได้แปลงร่างเป็น Kamen Rider Demons แล้วในตอนนี้
ๆอือหือเรียกได้ว่าเท่สุดๆเลยนะพี่เกตรู้สึกยังไงกับ Kamen Rider Demon ของเราตัวใหม่
เรียกว่าเปิดตัวมานี่ถือว่าเท่เลยจัดการกับ Evil ได้ไม่แพ้นั่นเองไม่ไม่กิ้ง
อ๋อ ไม่ไม่เป็นกระสอบทรายฮะเปิดตัวแบบเฟี้ยวฟ้าว
อ่า ไม่ได้ออกมาแบบให้ Evil กระทืบเล่นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ถูกอ่าเขาก็เปิดตัวมาเลยเนี่ย
อ่า
Kamen Rider Demon เนี่ยใช้ละ Spider White Stamp นั่นเอง
เรียกได้ว่ายังกับสไปเดอร์แมน
ทำให้ Evil นี่สู้ไม่ได้เลยจนต้องหนีกลับไป
อ่าเรียกว่าถอยมาตั้งหลักก่อน
ส่วน Revice นี่ก็ใช้ละ Jackal White Stamp จัดการไป Stamping Finish จัดการกับ Cheetah Deathman เฟสสองไปจนได้
อ่า
โหแล้วก็เป็นการจบปัญหาดราม่าในครอบครัวของตอนนี้กันไปอ่า
อ่า
ซึ่งคุณพ่อที่เป็นชีต้าเดธแมนเนี่ยคือต้องการให้ลูกของเขาเนี่ยเป็นหมอ
แต่ลูกเนี่ย
เหมือนเขาเอง
ไม่อยาก
อ่า
อ่า
อ่าลูกก็เลยแบบไม่เอาแล้วไปเป็นโจรดีกว่า
เออใส่โม่งอะ
จนพ่อนี่ปลุกเลยปีศาจในตัวเพื่อที่ต้องการให้ลูกเป็นเป็นหมออ่าสุดท้ายก็เลยอีคีนี่ตบไหล่ไปหนึ่งทีแล้วก็จบกันไปสำหรับตอนที่เจ็ด
อืมเรียกว่าตอนนี้ดุเดือดเลือดพล่านกันพอสมควร
โอ้โหเรียกว่า Evil ปะทะ Demon Revice ปะทะชีต้าเดธแมน
ว่า
ในตอนนี้
จัดเต็มนะอันนี้เท่สุด
โอ้โหส่วนในตอนหน้าเนี่ยครอบครัวอิการาชิเนี่ยไปเที่ยวออนเซ็นกันแหละ
ๆอ่า
อ่าเพราะเป็นการฉลองที่คุณแม่เนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วแปดตอนได้ออกสักทีอ่าแต่ว่าพอไปเที่ยวเนี่ยอิคินี่รู้เลยว่าไดจิเนี่ยมันไม่ใช่ไดจิไดจิมันคืออีวิล
เรียกได้ว่าไดกิแปลกไป
โอ้โห แล้วตอนนี้ เราจะได้เห็นการปะทะกันแล้วของ Revice และ Evil แบบจริงๆจังๆแล้วก็จบกันเลยสำหรับ
อ่า
Revice ตอนที่เจ็ด
อื้อหือ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วย
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา TokuBro
อ่าฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ